มีเจ้าของเด้อ ถือปลาพร้อมเลย มันของอยู่แล้วของหินอยู่อัน ไปกันแหละ ของนายของนายเนี่ยของข่าวก็แล้วกัน เฮงดังดิ อ่ะมารวมกัน น้ำผัดมาหินมาขึ้นอยู่โน่น โอ้ ปีน ยังต่ำเด้ เลิกเด้อวิทย์นี่ นี่เลิก แม่นบ่ ปลาบ่หรือของ ของนะ โอ้ไม่ ปลาเพียร้ายแถวนี้ หวังว่าจะถึงปลาเพียอุ้ยปลาใหญ่ ปลาครึ่งแล้วพี่น้อง ปลาครึ่งปลาครึ่ง ตัวที่สอง <laughs> นี่ตัวที่สองตัวที่สองมัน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  โอ้ยจัดไปจัดไป ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ อืม ใหญ่กว่าตัวทำอิฐ งานเหรอวะ ขอบคุณขอบใจหลายเด้อ สมพอมันจึงให้ อยู่วางนี่แหละ มันสิถึก แล้วก็วางนั่นเนาะ <coughs> โอ้ย ไม่มัน ที่มีเฉพาะเอ้า ปลาหยังอันนี้นะ ผมขอบใจเด้อ มีอยู่เด้อ อืมผมขอบใจหลายๆ เอาไปใช้แล้ว ดังนี่มัดไป มีสองด่างผมมีรุ่นไหนอยู่ มา เงินปลาหยัง สิขึ้นมาอีก แม่นบ่ มันให้งามแล้วแหละนั่น แม่นบ่แม่นบ่ นั่งนัก แม่น บ่มีเนาะ มาพี่อันนี้กว่า ถ้ามันสามตอนเนี่ยนะตีวันนี้นะ โอเค แจ็คพอตแตก <coughs> อุ้ยตัวที่สาม ไปแล้วเนาะ ไม่มีอุ้ย ตัวที่สามตัวที่สาม อุ้ยซ้ำกัน เด้ขันนี้ อุ้ย ไปพอดึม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  โอ้โถ อ๋อถึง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 ผมเข้าใจอะไรเด้อจัดถึงจะทานเลย โอ้ คือนั่งนั่งอีกเลย แมนแท้ มายัง บ่แม่น ฟ้อนดึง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 เออ อื้อหือ เอาอีกแล้ว ส่ำกัน